สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ฮัลโหล อือหืออ่ะเชิญนั่งเลย
ครับผม
มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทั้งสองคนทักทายทุกคนที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยหลายพันชีวิตเลยครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับผมผม GulfKanawut นะครับ
เรียบร้อยนะครับผม
<laughs> ดูตื่นเต้นนะกราฟนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแอร์เย็นด้วยครับ
ก็สวัสดีทุกคนครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ทางไลฟ์ด้วย MewSuppasit ครับผม
นี่ตื่นเต้นเพราะแอร์เย็น หรือตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้นั่งห่างจังเลย
ช่วงนี้ social distance นิดนึงครับ
<laughs> เนอะเออโอเค มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะสองคนนี้แน่นอนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วแล้วมาเชื่อว่าทุกๆคนก็ใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ฟังรายละเอียดกันไปแล้วทั้ง Go Food นะฮะสั่งอาหาร Go Ride ขับขี่รับส่งหรือว่าพี่วินนั่นเองนะฮะ Go Send ส่งพัสดุนะฮะแล้วก็ Go Pay ในเรื่องของจ่ายตังค์ถามไลฟ์สไตล์สองคนหน่อยว่าแบบมีใช้บริการแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วไหม
สำหรับผมก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีไวรัสโควิดสิบเก้า
อืม อ่าฮะ
ระบาดด้วย
ครับ
เราส่วนใหญ่ก็จะแบบอยู่แต่ห้องอยู่แต่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยผมจะใช้บริการพี่เกตครับใช่ในการสั่งอาหารหรือสั่งข้าวอะไรอย่างนี้มากินที่ห้อง
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ซะส่วนใหญ่
เนอะอ่ะงั้นแปลว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะต้องเป็น
ใช่
Gojek แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อใส่ไปมาสั่งแบบอาหาร
ใช่ครับผม
เหล่านี้ใช่ไหมอ่าฮะพี่มิวล่ะฮะ
ของผมนี่สดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าครับผม
เอาเหรอ
ใช่ เพราะว่าเมื่อเช้าอะเราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์มาเมื่อเช้าของซีรีส์ครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วคือมันตื่นเช้ามากทุกคนเจ็ดโมงเช้าต้องไปถึงแล้ว
อ่าฮะ
ลืมชุดวันนี้ครับ ชุดงานเนี่ยแหละครับผม
<laughs> เอางานนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็เลยสั่งให้ส่งมาที่นี่ครับผม
เออดีเลย
ใช่ ผมเป็นคนที่แบบขี้ลืมมาก
ใช้ GoSend
ๆ ใช่
สบายเลย
ถ้าไม่มีก็ไม่มีชุดในวันนี้ครับผม
<laughs> แหมน่าจะไม่มีนะฮะล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวเดี๋ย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 ว
<laughs> เอาอยากจะถามสองคนว่าแล้วมันช่วยให้ enjoy the flow ยังไง อันนี้คือแคมเปญของเราไงถูกไหม enjoy the flow ในในมุมของพี่มิวนี่มัน enjoy the flow ยังไงฮะ
โหต้องบอกว่าทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากจริงๆ
อืม
เพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปงาน หรือว่าอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน การที่เราต้องขับรถไปซื้อของเอง หรือว่าเราต้องกลับบ้านไปเพราะเราลืมไง
อ่าฮะ
ต้องกลับบ้านไปเอาของมันเสียเวลามากๆครับผม
โอ้โหเยอะมากอืม
มันช่วยในการบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นเยอะมากๆจริง
จริงก็ใช้ชีวิตได้แบบ flow มากขึ้นเลยเนอะ
ๆใช่เลยครับ
พี่กราฟครับ
ของผมก็จะคล้ายๆกันครับเพราะว่า
อือฮึ
อย่างแบบวันไหนที่แบบช่วงนี้ก็แบบรถก็เริ่มกลับมาติดแล้วด้วยแล้วเราแบบขี้เกียจออกไปซื้ออะไรเองเราก็ใช้บริการ
อือฮึ
Gojek ได้
อืม
ใช่ครับแล้วก็แบบ
ถูกต้อง
เหมือนที่พี่มิวพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมของเงี้ยผมก็เป็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
แบบเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืม
เออ
คือเราก็จะมี GoSend คอยแบบคอยช่วยเหลือเราอยู่ทำให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องแต่ก็แน่นอนน่าจะมีส่งของให้กันและกันบ้างไหมอ่ะใช้ GoSend ส่งให้กันและกันไหม
โอ้ยถ้า ให้กันและกันไปส่งเองดีกว่าครับผม
เฮ้ยโอ้ยชอบคำตอบนี้ชอบคำตอบนี้
เพราะเจอกันเกือบทุกวัน
<laughs> เออก็เจอกันอยู่แล้วใช่ไหมเออน่ารักมากๆเลยนะครับและแน่นอนเมื่อกี้กราฟบอกแล้วว่าก่อนหน้านี้ก็จะใช้ Get ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วได้โหลด Gojek มาแล้วหรือยัง
อ่าเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วด้วยเหรอพี่มิวอ่ะอ่ะเมื่อเช้าก็ส่งมาแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาเรียบร้อยไหนโชว์อวดให้ดูหน่อยดีกว่าอวดให้
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้ครับ
ดูหน่อยบางก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับนี่บอกเลยว่าดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะฮะ Gojek แล้วก็โปรโมชั่นเพียบเลย
มองเห็นไหมครับ
นี่ <laughs> โอเคเป็นไอคอนอยู่ตรงนี้โอเค
ตรงนี้เลยหน้า
อ่าฮะ
display
นี่หน้า display เออหน้า home ตรงนี้เลยนะครับเยี่ยมมาก <laughs> แล้วจะบอกว่าคือทุกคนแบมอยากให้ลองอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งได้ได้ register ชอบมากเวลา register มันจะมีต้องกรอก โอ ที พี ถูกไหมฮะแล้ว โอ ที พี เนี่ยมันก็จะอยู่ใน message แต่อันนี้เลิศมากคือไม่ต้องเข้าไปใน message เพื่อไปจำเขาเหมือนใส่ให้เลยเพราะเหมือนรู้แล้วว่าเครื่องนี้ที่เป็นตัว apply แล้ว message ก็เข้าเครื่องนี้งั้นเอ่อตัวเลขจาก โอ ที พี มันก็เข้ามาตรงเลยคือแค่ประสบการณ์แรกก็แบบขนาดยังไม่ได้ใช้ตัวแอปพลิเคชันเลยนะมันก็เป็น super app แล้วอ่ะเนาะทั้งสองคนก็โอ้โหน่าจะแบบใช้แล้วชอบมากๆอย่างแน่นอนเลยถูกต้องไหมฮะอย่างที่บอกนะฮะดาวน์โหลดกันได้เลยนะฮะทั้งเอ่อ Apple Store แล้วก็ Google Play เลยนะฮะ Gojek พิมพ์ไปเลย G O J E K นะครับผมและเห็นว่าหลังจากนี้สองคนไม่ได้แค่แบบว่ามาเจอกันในวันนี้ถูกต้องไหมแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมทางด้านล่างนะฮะติดตามไลฟ์อีกช่วงหนึ่งด้วยแต่เห็นว่ามีไปต่อไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมีไปโรดโชว์กับทาง Gojek ครับแล้วก็จะมี
TikTok
อ่า
เอ้ย
เป็น TikTok Challenge ครับ
โอ้โหรอดูรอดูมีท่าแล้วหรือยังซ้อมเลยหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับรอติดตาม
รอติดตามเหรอพี่มิวรอติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็ติดตามในทาง Facebook ของ Gojek เลยครับผม
อ่า Facebook Gojek Thailand นะครับผมมีกิจกรรมต่อเนื่องกับทั้งพี่มิวแล้วก็พี่กลัฟอย่างแน่นอนเลยนะฮะอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้สองคนนี้เชิญชวนสักหน่อยหรือว่าพูดอะไรกับแฟนๆที่ดูอยู่ตอนนี้และอยากจะมาซะเหลือเกินเชิญฮะใครก่อนดี
ครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับด้วยนะครับฝาก Gojek ด้วยนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้พี่ๆเนี่ยช่วยทำให้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตได้เยอะมากจริงๆครับยังไงก็ฝาก Gojek ไว้ด้วยครับ
เนอะให้ enjoy the flow กันเลยเนอะ
ใช่ก็อย่างอย่างที่น้องบอกมาก็
พี่มิวครับผม
enjoy the flow ครับผม แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม ก็ฝากทุกคนช่วยดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ
นี่ เออน่ารักมากๆนะครับฝากผลงานสักหน่อยดีกว่าสองคนนี้
ครับก็เดี๋ยวจะมี TharnType The Series ซีซั่นสองครับซึ่งเพิ่งถ่ายจบไป
อ่า อ่า
เร็วๆนี้ก็น่าจะได้รับชมประมาณปลายปีครับ
ปลายปีนี้รอดูได้เลย
ช่วงเดือนพฤศจิกาครับผม
อ่าฮะเป็นแบบวัยโตขึ้น
โตขึ้นเจ็ดปีครับผม
เออโตขึ้นเจ็ดปี
ใช่
แต่รักหวานขึ้น
หวานขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
ก็ ก็เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมันก็
<laughs>
ผู้ใหญ่ขึ้นก็อาจจะหวานขึ้นด้วยเนาะ
มันก็จะแบบมี อะไรที่มันเยอะ
มีอะไรมีมีอะไรคือมีอะไร
ที่มันเยอะกว่าในวัยวัยเรียน
มีอะไรที่เยอะกว่าในวัยเรียนด้วย
ใช่ครับ
อ่ายิ่งถามยิ่งลึกนะฮะ <laughs> รอดูปลายปีแล้วกัน
ครับ
นะครับผมอ่ะส่วนตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ MewGulf ครับ
ครับขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณมากครับผม
น่ารักมากๆเลยนะฮะอ่ะเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะ ถ่ายภาพกับท่านบริหารของเราเลยนะฮะ Gojek Thailand นะครับ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณพิญญา นิตยาเกษตรวัฒน์ครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ Gojek ประเทศไทย เรียนเชิญถ่ายภาพกับน้องๆเลยนะฮะ นี่แหละครับประกาศศักดาแล้วนะฮะว่า Gojek is here นะฮะ มาถึงที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมมอบประสบการณ์ที่ดีสุดๆไปเลยให้กับทุกคน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ครับ ดาวน์โหลดกันเลยนะฮะ นี่ โปรโมชั่นดีๆมากมายนะฮะ อย่างที่คุณพิญญาบอกเมื่อสักครู่นี้ ใช้เวลาตรงนี้สักครู่นะฮะ เพื่อภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย และใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ รอติดตามเดี๋ยวเราจะต้องจบไลฟ์นี้เพราะมันเป็น session ของการแถลงข่าว แต่เดี๋ยวจะมีอีกไลฟ์หนึ่งนะฮะ ตอนประมาณสามโมง สามโมงนิดๆเนี่ยแหละนะฮะ รอติดตามได้เลย กล้องตรงกลางนะครับ ทุกท่านนะฮะ เชิญเลยครับ กล้องตรงกลาง ยิ้มหวานๆได้เลยนะฮะ นี่ มิวกลัฟนะฮะวันนี้มาแสดงความยินดีกับ Gojek ด้วย แล้วก็ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้ว ขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะครับ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณก่อลาภสุวัชรังกูลนะครับ และขอเรียนเชิญคุณเฟิ่งเฉินขึ้นบนเวทีครับผู้อำนวยการฝ่ายผลิตภัณฑ์ธุรกิจต่างประเทศ Gojek Group ครับ และคุณอัครวินเวชประสิทธิ์ครับต้องมีไว้ในมือถือแล้วนะครับทุกคน โปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับ จาก Gojek ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play เพราะนี่ไม่ใช่แอปพลิเคชันธรรมดา แต่นี่คือ Super App ครับ ที่ไประดับยูนิคอร์นแล้วที่อินโดนีเซีย และตอนนี้มีอยู่ใน สี่ ประเทศแล้วนะฮะ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เวียดนามนะฮะ เพิ่งล่าสุดเมื่อสิงหานี่เองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยด้วย ครับ อ๋อ แบมลืมตัวเองครับ ขอโทษครับ <laughs> แหมก็ช่วยขายของอยู่นะฮะ โอเค เรียนเชิญครับ ครับทำไมต้องยืนข้างมิวด้วยล่ะฮะ เป็นหลุมเลยนะฮะ <laughs> ยืนเคารพธงชาตินะฮะ ขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทุกท่านบนเวทีด้วยนะฮะรวมถึงแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ครับน้องมิวและน้องกลัฟครับขอบพระคุณท่านผู้บริหารครับขอบคุณ MewGulf ครับเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยเดี๋ยวเราสนุกกันต่อด้านล่างเยี่ยมมากนะครับผมประมาณสามโมงกว่านะอย่างที่บอกกันไปรอติดตามไลฟ์สำหรับใครที่ดูผ่านทางไลฟ์ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับผมแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะฮะก็สามารถลงมาติดตามความสนุกทางด้านล่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะกับกิจกรรมของเรานะฮะจะเริ่มประมาณ